โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เลยก็กลับมาในเกมของ Dragon Ball Z Dokkanbattle กับกาชา 7 ปี กลับมาอีกครั้งหนึ่งโคตรดีครับกาชาแต่ละตัวในตู้ที่แบบ มึงแบบเหมือนเกมมันจะปิดแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้จะมาเปิดกาชา 7 ปีกันนี่แหละในเซิร์ฟเวอร์ Japan โดยเหมือนเดิมครับ ผมจะพาแขกรับเชิญพิเศษมาทำการเปิดในคลิปนี้ด้วยร่วมเปิดกัน นั่นก็คือพี่ริว ZCRET ที่เราเคย collab ไปรอบที่หนึ่งรอบที่แล้วในเวอร์ไวใช่ไหมพี่สวัสดีครับพี่
ใช่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นแหละโอ้โห
<coughs> สวัสดีครับ
เป็นไง ตู้7 ปี โคตรดี
ดี ดีมากๆนะ
ดีเกินคาดมากอ่ะ โอ้โห แต่ละตัวนี่แบบ
ใคร <laughs> บอกเลยใครที่เล่น global อยู่นะครับ save เพจไว้ดีๆนะ
ใช่ ควร save ตอนนี้เลย คือ ไม่รู้มันจะดีขนาดเนี้ย มันรวมตัว LR เก่งๆ ตลอดทั้งปีอยู่ในตู้นี้หมดเลยพี่ เบอร์ Y
ใช่
6 ปี 5 ปี เบอร์ Y มันรวมตั้งแต่ มันไม่รวมเวอร์ Y เซลกับโกฮังไงแต่นี่คือข้อดีมากเลย
ใช่อันนั้นคือข้อดีที่สุด
ไอตัวเกลือน่ะ <laughs> ดีสุดจริงว่าหลายคนเห็นได้เกินลุงไม่รู้กี่ตัวกี่สิบล้านตัวเหมือนกันนะ โอเค
ใช่แล้วก็ GT จะมีตัวไอ้นั่นด้วยโกคู GT กับเบ
อ่ะ อ๋อ
GT ที่แบบ
GT กับเบกำนันนะ
เออเก่งระดับ LR
ใช่ ถ้าเป็นตู้มุกวี่จะเป็นไอโกคูกับเบต้านั้นแทน
อ่า
ซึ่งก็เป็นตัวที่แบบไม่ได้เก่งเท่าไหร่
สอง เออ ก็นั่นแหละ
ดีคนละแบบแล้วแต่ดีของคนมากกว่าผมว่าทั้งสองตู้นะครับ
ใช่
นั่นแหละ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดสัก 200 เม็ดก็คือ1ลูปแล้วก็อีก50 เม็ดนะ
ใช่โอเค
เดี๋ยวคลิปเนี้ยผมเปิดตู้ของโกคู GT แล้วก็คลิปพี่เรโกไปเปิดตู้มุกวี่นะครับผม
ครับ
ใครจะเริ่มก่อนดิ
ใครจะเริ่มก่อนอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ก่อนก็ได้เดี๋ย
ผม เอ้ยเอาว่ะประเดิมว่ะ
วเดี๋ยวล้างเกลือให้ก่อนนะ
โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อน พูดถึงเรื่องล้างเกลือวันเนี้ย ตอนที่กาชา7 ปีจะเข้ามาผมไปซื้อของใช่ไหม
อ่า
แล้วอยู่ผมก็ทำมือถือตกไว้หน้าจอแม่งแตกเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นลางร้าย <laughs> มันเป็นลางร้ายก่อนเปิดกาชาหรือเปล่า ดีที่มันแตกไม่ได้มาก แตกแค่ขอบๆไง
ไอ้
ไม่รู้ว่ามันคือ
ยิ่งกว่าฟาด ยิ่งกว่าฟาดคออีกนะ
นั่นเหรอมันคือลางร้ายหรือว่ามันไล่ลางร้ายออกไปไม่รู้เหมือนกันอะเออเดี๋ยวพี่เปิดก่อนแล้วกัน
โดนไม้หน้าสามฟาดมานะ เออเออมาเดี๋ยวประเดิมให้ก่อนโอเค
50 เม็ด ตู้ GT นะ <laughs> เดี๋ยวเพอร์เฟกต์มุกวี่
<laughs> เดี๋ยวมือลั่นมา
จัดไปเลยมันตีแรก
เราจะยังไม่กดสูตรเราจะยังไม่กดสูตรอะไรทั้งสิ้น
เออยังไม่เชื่อมั่น
ตอนนี้เราเชื่อมั่นในพลังของเราปกติก่อน
เชื่อในดวงของเราดีกว่า เออไสยศาสตร์ไม่มีอยู่จริงหรอพี่
โอ้โหบินมั่วปะ
บินมั่ว
เออคำยังไม่ห้าด้วยเปิดเสียงไปนิดหน่อย
บางทีมันก็มาเงียบๆนะ แบบมั่วๆมาเลยแล้วก็ออกมาเลยไงเออแบบ
อาจจะแบบเฟกเอา ซุปเปอร์ไซย่าสาม
หลอกคนไง หลอกคนเปิด
น่าจะหลอกให้คนดีใจว่ะซุปเปอร์ไซย่าสามมาแล้วไม่เคยได้ดีๆเลยนะเอาจริง
ซูเปอร์3ออกมาแล้วมันได้ของดีๆนี่หายากเหมือนกันผมบอกตรงๆเลยพี่
เออแต่
อะไร
ได้ LR ก็จริงนะครับแต่เป็น
อะไรวะ
LR Super Saiyan 4 เบจิต้า
<laughs>
คือ
นี่ไง
จะดีใจไหมว่า ผมยังไม่เคยมีแล้วเปิดได้แต่แบบได้มาแล้วทำอะไรวะ
<laughs> เอาพี่ได้มาหนึ่งตัวนี่อาจจะยังไม่ใช่ที่สุดก็ได้นะอาจจะมีเพิ่มอีกนะ ต้องรอไอหมอเนี่ยต้องรอ
เออ
EC จริงโกคู4 ปียังพอได้แต่เบจิต้าแม่งแบบ หางานทำไม่ได้เลยจริงๆว่ะ นะ
ใช่เนี่ยหางานให้กูแล้วเนี่ย
มีเรื่องแล้วงานเกลือ
อ่ะล็อกไปล็อกไป แล้วก็ตัวสุดท้ายได้แชมป้า
เฮ้ยอย่างน้อยก็ ตัวใหม่ ได้ตัวอะไรนะแชมป้า
อย่างน้อยก็ตัวใหม่ได้แชมป์ ก็ ลงไปแล้วแหละ
ถือว่าไงกลางๆวะได้ไหม
มา
รับได้นะ
ถือว่าต่ำเลยแล้วกันนะ
<laughs>
บีต้าหางานไม่ได้จริงๆอ่ะตอนเนี้ย
รออย่างเดียวโอเคมาตาผมแหละ
โอเค เนี่ยถือว่า
ผมตอนนี้ในเซิร์ฟ Japan ผมอ่ะมันขาดอีกหลายตัวเลยขอแค่เป็น LR ตัวไหนมาผมก็ได้หมดแล้วตอนเนี้ย
โกคู4เบจิต้า4นะ
คือมาก็ได้แต่ไม่มาก็ดีกว่า <laughs> ก็ไม่อยากได้โกคูเบจิต้า4 ปีเท่าไหร่นะ มาผมเปิดแล้ว
เอียจังหวะเงียบโคตรดีเลยไป
Let's go ถ้าเราได้ double เบจิต้า4 ปีจะเกิดอะไรขึ้นนะพี่
ก็ทำใจอะแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่บอลเลย
ไม่รู้แต่ตอนนี้
พอพี่
อักษรสีลุ้ง
อ่ะ สีลุง
แล้วก็ไซยะ3ไซยะ3เหมือนพี่เลย
เฮ้ย
หรือว่า
อาจจะเป็น LR ก็ได้
อาจจะเป็น LR ก็ได้นะ LR เบต้า4 ปี
<laughs> อย่าไปพูดถึงมันดิ
<laughs>
เวลาเปิดกาชาเขาห้ามไปพูดถึงตัวที่ไม่อยากได้
ก็ไม่ พูดถึงมันอาจจะไม่ออกไง
ไม่จริงอ่ะ
ทำไมมันไม่ออกระหว่างทางเลยเลยวะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเลย มันแค่หลอกสีลุ้งเฉยๆบอกว่าเนี่ย อุ้ย
เฮ้ย
เบจิต้าบูเขียวไม่ใช่ตัวกาชาธรรมดาโคตรกากเลยพี่เกลือพี่มันตีเนี่ย
ได้เหรอ
โอเคต่อไปตามพี่แล้ว
<laughs> อุ้ยแล้วกูตกใจเลย คือแบบบางที
มันตีนี้ถือว่าแบบไม่ดีเลยอะ <laughs> ไอเบจิต้าเขียวกะหรี่กันพ่อลูกอะพี่
<laughs> โอเค
เบจิต้าบูอะ
โอ้โอ้ โอ้โห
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 โอ้โหเลยทีเดียวโอ้โห
เบจิต้ามา2คนแล้วนะตอนเนี้ย
เบจิต้ามา2 คนแล้วว่ะ
ทั้ง 4ทั้งบูแล้วนะ มา
ตามพี่แล้วปะลุยเลย
LR 7ปีจงมา
จริง
นำบัตรนาว ทำไมมันช้าจังวะ
หรือว่ามันจะไปได้คลิปพี่วะเพราะเวิร์บายตอนที่เราเปิดกันพี่ก็ได้นะ
ก็จริงเอ้ยโกฮังพิกโล
เอาวะ
ฟังเสียงแบบ โคเลเดโอเลยดะ
หน้าตู้มาแล้วล่ะตัวอะไรไม่รู้อะ
หน้าตู้ มีเป็นล้านตัวหน้าตู้
แต่คือตู้เนี้ย มันมี คือโอกาสออก LR สูงเพราะ LR ในตู้มันเยอะมากพี่
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นโกคู GT ก็จะเอาไปผ่านพันแมชชีนได้อยู่แต่ถ้าเกิดเป็นเบจิต้า
อ่า
GT ก็ถือว่าได้ตัวใหม่คือเบจิ
อ่าฮะ
โกคูนาเมก
อะไร เอาว่าตัวใหม่ปะเคยเอ้ยไม่ใช่ตัวใหม่ดิได้ปลดเส้นทางใช่ไหม
โก ใช่ได้เปิดเส้นทางหนึ่งเส้นทางเอาว่ะ
เอาวะเอาวะ
LR 2 ตัวแล้ว แต่ก็ยังไม่มี7ปีนะครับ
แต่ตู้ถ้าถามถึงความคุ้มค่าแม่งคุ้มจริงนะขอให้คุณได้ตัวสักตัวหนึ่งเวอร์ไวตัวไหนก็ได้อะแบบผู้เล่นใหม่อะ
น่าจะต้อง คุ้มมาก
โคตรคุ้มจัดๆ
เออ เก่งจะจัด
เพราะว่าแต่ละตัว LR นี่คือทั้งหมดเนี่ยมันเคยอยู่แยกตู้ของตัวเองหมดเลยแล้วแม่งรวมตู้นี้หมดเลยโคตรเจ๋ง หมดยัง
หมดละ
เปิดหมดยังโอเค
หมดละ
ตามผม เฮ้ยนี่มันตู้ใครตู้ GT นึกว่าเปิดตู้มุกวีแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้สูตรขัดดวงเลยนะ
พี่ชายไปแล้ว
โอ้โห อ่ะเหรอ
เ
เฮ้ย ตัวอักษรสีทอง
ฮ้ย ฟิวชั่น
ฟิวชั่นจริงด้วย <laughs> บูด้วยพี่บู
เฮ้ยแต่แม่ง LR กี่ตัววะ
แต่ LR มันเยอะไงเป็นตู้ที่แบบได้บูก็แบบยังไงอยู่เพราะ LR มันเยอะแต่ LR ออกมา L โอ้โหเปิดมาก็เป็นโกฮังพ่อลูกเลย ECA ตัวเก่าแก่
เฮ้ย7 ปี
เฮ้ย
7 ปี
<laughs> 7 ปี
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 7 ปี เฮ้ยโกคูเวอร์ไว
ได้ไหม เดี๋ยว
<laughs> ได้ซ้ำกับพี่อ่ะโกคูเวอร์ไว
เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย
ก็ดีนะ
นัดกันมาหรือเปล่า
ก็ได้อยู่
ได้ ทำไมจะไม่ได้
โอ้โห โกคูเวอร์ไวนาเมก ตัวนี้ได้ข่าวว่าเก่งมาก โอเคพี่เราประวัติศาสตร์ซ้ำรอยว่ะ
เฮ้ยเปิดแบบทีเผลอ
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเล่นทีเผลอ
เปิดแบบทีเผลอ
ไม่ได้ตั้งตัวว่ะ
เบต้ากับวิส แต่ไปแค่2 คนนะ
ฟิลไหมวะ
คาเมฮาเมแล้วก็ตรงสีลุง
<laughs> ไม่ฟิลอ่ะ
ฟิวชั่นเป็น เบจิโต้เหลืองซุปเบโต
เอ้ยตัวเอ้ยถ้าพี่ได้โกคู GT อ่ะสีเหลืองไง
เออว่ะ
เอาเลยเว้ย
มา แต่ขอ7 ปีเลยได้ไหมให้มันจบไปเลยอ่ะ
มา
ขอเป็น7
เลย
ปี 7 ปี
ชายคนนั้นไงผมยาวๆอ่ะ
ไอ้เหี้ย7 ลบ 4ป่ะ <laughs> 7 ลบ 4ป่ะ
ในกำลังพูดถึงฉันนี่ไงก็กอกโกคูเบจิต้าไม่ใช่เหรอตัว7 ปีอะพี่
ก็โกคูกับเบจิต้าจริงแหละแ
เออ
ต่มัน
แต่มันเก่าไปหน่อยใช่ไหมมันไม่ใช่ร่างสีใช่ปะล่ะมันเป็นร่างปกติผมดำ
ใช่
ถือว่าได้7 ปีแล้วกันพี่โกคูเบจิต้าเหมือนกันนะเปิดที่เผลอเหมือนกันปะล่ะที่เผลอ
ก็ ก็ได้รวมเป็น7 ปีแล้วแหละ4 กับ 3
เออ ยินดีด้วยพี่โอ้โหบูตัวเดียวๆไม่มีซาตานขี่ด้วยอะไรวะ
อ้าว
อยู่ๆมันก็บินมาคนเดียวอ่ะ
น่าจะเกลือนะ
แต่พูดอะไรไม่รู้ผมไม่ได้เปิดเสียงว่ะ
น่าจะเกลือ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยนี่แหละไม่ต้องเปิดลุ้นเอา
ถูกต้อง
7
ระยะ2ปกติเลย
<laughs> ท่องคาถาได้ไหม7 ปีเหมือนเดิมเนี่ยได้ไหม น่าจะไม่ได้แล้วนะ
7 ปีเหรอ ปัญหามันเก่าแล้วพี่ ไม่ทันสมัย ไม่มีหาอะไรระหว่างทางเลย
ทันสมัยต้อง 8 ปีเหรอ
<laughs> มันเงียบ มันเงียบมาก
4
ไม่ออกหาเลยเลย โอ้โหปิดท้ายด้วยรีบีแอนแปลงร่างแล้วสีม่วงอ่ะ
เฮ้ยทำไม บอลมันดูเกลือกว่าตอนเบอร์วายอีกวะ
เฮ้ยแต่ถ้าถามเรื่องความคุ้มค่าผมก็รับได้นะเวอร์ไวโกคูเนี่ย เราเปิดแค่ลูปเดียว
เออ
มันตีฟรีเราจะเปิดพร้อมกันไหม
มันก็
ประสานพลัง
พร้อมกันไปเลยพร้อมกันเลยเอ้ยมา
ประสานพลัง มา
ตอนนี้
ผมนับเอง ตอนนี้อะไรเกิดอะไรขึ้น
โอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
<laughs>
<laughs> ไม่มีอะไร
ทำให้สงสัยทำไมวะมานับนะ
อ่ะ
3 2
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
อ่ะฮะ
คือตอนกดเนี่ยกดไอ้ปุ่มกดเฉยๆใช่ไหม ยังไม่ได้กดตกลงใช่ไหม
ได้ก็ถึง1ปุ๊บกดโอเคเลยไง
โอเคมา
<laughs> เฮ้ยเราจะเล่นคาถาไหมเราจะเล่นคาถาไหม
เมื่อกี้ไม่ได้เตรียม คาถาอะไรอะ
ในเมื่อดวงของเรามันใช้ไม่ได้ต้องเล่นไสยศาสตร์แล้วแหละต้องพึ่งไสยศาสตร์แล้วล่ะจริง มา
พี่พึ่งทุกรอบอะ
ตอนนี้เป็นการพึ่งครั้งแรกของผมมา
พี่ <laughs> พึ่งทุกรอบเลย
ได้เวลาแล้ว
ไป
หมอปลา1 2 3ไม่เป็นไรพี่คาถาผมยังอยู่มา3
เร็วๆก่อนคาถาพี่จะเสื่อม
2 1โอเค
ได้เหรอวะ ไปเอากดไม่ติดอ้าวเหี้ยคาถากูเสื่อมแล้ว
อ้าว ไม่เป็นไรคาถาพี่ยังอยู่ของผมเองอะ
เบจิต้ามาเดี่ยว
ใครไม่รู้รวมกันนัดญาติใครไม่รู้
<laughs>
โกหังทั้งเจ้าสื่อบูใครวะ
อ้าวไม่ฟิวชั่นโอเคจบ
อ้าว
พี่ว่าเราไม่ควรเปิดพร้อมกันนะ
หายแล้ว <laughs> ถ้าดวงเราแย่ทั้งคู่เราเปิดพร้อมกันเราจะกลายเป็น double แย่เลยพี่ มันแปลกว่ามันไม่รู้สึกไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหรอ
ซูเปอร์ไซยา3
<laughs> มันเงียบมันเหงาจังวะพี่ มันดูเหงาเนาะ
เหงาวะเหงากว่าตอนเบอร์ไบอีกอะ
มันเงียบแปลกๆว่ามัน เฮ้ยโอ้สงครามโลกครั้งที่2ไม่ถือปืน
เฮ้ย
ไม่ม่วง จบแล้วพี่ <laughs> ผมเปิดจบแล้ว
จบเหมือนกัน
พี่ได้เลยวะพี่
ได้โกฮังตัวสีแดงอะ พลังขึ้นเต่าพ่อลูกอะ
<laughs> เราไม่เคยเปิดพร้อมกันจริงๆว่ะ
ไม่ควรจริง
ไม่เป็นไรแต่คลิปนี้เรามีเพิ่มอีก50เม็ดนะเพราะว่าเราเปิดแบบ200เม็ดแถมอีก50
ใช่ถ้างั้นบอลเป็นคนปิดคลิปเดี๋ยวพี่ก่อนเลย
คือใช่ ได้พี่
ขอไสยศาสตร์อีกสักรอบหนึ่งหน่อย มันจะไม่ได้จริงๆเหรอว่า7 ปีเนี่ยฮะ หนึ่ง อ่ะกดไม่ติดอีก2 3
มันดูเสื่อมจังวะ
4 5เอาจริงตอนนี้คาถาเหมือนไม่ติดว่ะแม่งกดไม่ติดเลยตอนนี้ อ่ะดูแอนิเมชันด้วยเอาให้หมด
แต่เราได้เวอร์ไวไปแล้ว
แต่แอนิเมชัน คุ้นๆหลายช็อตมากเลยนะ
ใช่เอามานับเอามารวมกันเนี่ย ผมชอบไม้ตาย18คีไอ้คู่4ปี4ปีบ้าอะไรคู่ไซยะ4มากเลย ตรงโกคูปล่อยหมัดมังกรน่ะโคตรเท่
เออเท่จริง
เท่จัด
ไป
ไปใช่ไหม
ละ
โกคู7ปี เบเกต้าโกคูเบเกต้า7ปี
ไม่น่ารอดละ คุริลินบิลแล้วก็บู
ทำไมวะ เฮ้ยทำไมมันเราได้แบบ combination มันไม่เยอะอย่างเลย
เออ ไสยศาสตร์ไป <laughs> มันโผล่มาทุกรอบเลย
มันต้องเล่นทีเผลอมันต้องแบบหลอกคนเปิดแล้วแหละอยู่ก็โผล่มาเลยไง ผมก็เคยเจอนะแบบอยู่ก็โผล่มาเลยมันต้องโผล่อย่างนั้นบ้างดิ
เออมันต้องโผล่มาเลยนี่กดรัวๆกดรัวๆต้องโผล่มาแล้ว
7 ปีอ่ะ พ่อหนุ่ม2 คน
โผล่มาดิ เรียบร้อย เซลล์ม่วง
<laughs>
ก็ยังอุตส่าห์ได้เซลล์ม่วงอ่ะคิดดู ขนาด LR ไม่มาเนี่ย
เซลม่วงไอ ตัว TUR นะ
เออ <laughs> ก็ยังอุตส่าห์มาให้เห็นหน้าอ่ะ
โอ้โห ถ้ามันมีเซลม่วง LR อยู่ในตู้นี่มันออกมาแล้วนะเออ
หมด
โอเค มา
เฮ้ยทำไมมันแห้งจังวะ
มัน <laughs> ตีสุดท้ายของคลิปมันต้องปิดฉากคลิปแบบสวยงามหรือวะ มันต้องออกแล้วล่ะ
เออต้อง7 ปีแล้ว7 ปีเหอะ
ไป พี่ขอพลังหน่อยขอพลังผมพึ่งไสยศาสตร์ผมพึ่งพลังของพี่เอา
ไป กูจะให้ยังไงดีวะ
มา ดูจากพลังของพี่แล้วที่เปิดมามันก็ดูแปลกๆเหมือนกันนะ
เฮ้ยได้ LR 3ตัวเลยนะเว้ย
มา ฮึบ รับมาแล้วพลังไปกด
เอาไปเอาไป ชูมือขึ้นแล้วหมุน
ผมไม่ใช่พลังไสยศาสตร์ผมไม่ใช้ผมใช้พลังของพี่เอา18เบต้ามันต้องฟิลแล้วว่ะ จริง มันไม่ฟิล
<laughs> ไม่งเอ้ย ทำไมมันทุเรศทุลังอย่างนี้วะ
ไสยศาสตร์ปกติ ชิบหายแล้ว7ปีปีนำโชคว่ะ
อืม ยังชอบเลย
5 6 7 8 9 10
10
โกเทนได้ตัว support แห่ง GT Hero มาแต่ไอตัว GT Hero ไม่มาสักทีเลย
เอาจริงตัว support GT Hero พี่ยังไม่มีเลยเนี่ย
ใช่แต่ตัวมันดีมากอันนี้ผมโอเคอยู่ แต่นั่นแหละนี่คือคลิปของเรานะครับผมเกี่ยวกับกาชาของโกคูเบต้า4
ยัง แห้งเนาะตอนเปิดคลิปแบบดีด้ามากเลยอะแต่พอแบบปิดคลิปูแม่ง
<laughs> ว้7 ปีมาแล้วปิดคลิป จบไปแล้วครับสำหรับโกคูเบต้า4
มาแล้วเหรอ เอาจริงไหมเหมือนยังไม่ได้อัพ
นะ
patch อะตอนเนี้ย
แต่ก็ดีกว่าที่เราแบบไม่ได้หาเราได้เวอร์ไวมาใช่ไหมโกคูเวอร์ไวทั้งสองคนเลยนะ
ใช่ก็ได้ตัวที่ดีมา
แล้วก็เบต้า4ปีของพี่อ่ะ
<laughs> ไม่ดี
<laughs>
เบจิโต้ยังเก่งกว่าเลยเบจิโต้ม่วงอะ
นั่นแหละนะนั่นแหละครับนี่ก็คือคลิปของการเปิดกาชาของช่องผมก็คือกาชาล่างไซยะ4เดี๋ยวไปดูช่องพี่ริวได้ครับช่อง ZCRET จะเปิดกาชาของภาคซูเปอร์โบรี่นะ ไม่แน่ครับดวงของเราไม่จบแค่นี้หรอกจริงๆนะ
วงเล็บด้วยลงช้ามาก
นั่นแหละก็เดี๋ยวรอชมกันได้ไม่เป็นไรรอชมต่อไป นะ
โอเคบ๊ายบายครับ
นั่นแหละครับคลิปนี้ก็ต้องจบแบบแห้งๆแต่อย่างดีที่ได้โกคูเบอร์วายมาถือว่ายังยืดอกอยู่นิดหน่อย นะฮะ โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ